ครับ วันนี้มาสอนวิธีการแลปูดำครับ ว่าตัวผู้ตัวเมีย มาแลทีมิ นี่อะไรนี่ มาแลนี่ ให้มุ้งมิ้งช่วยแลครับ มาช่วยแลทีมา นี่ครับ ก่อนอื่น นี่ครับ แลตัวใหญ่ๆ ไปครับ เราได้มาเบิก คือว่าครับ นี่ครับ นี่คือ 100% เลยครับ นี่คือปูเมีย ปูไข่อันนี้ ถ้าว่าปิ้งใหญ่แบบนี้ ปิ้งใต้ท้องใหญ่แบบนี้ครับ นี่การันตีได้เลยว่าเป็นปูเมีย ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ถ้าปูผู้ปิ้งมันจะเล็กครับ นี่ครับตัวผู้ตัวนี้ พีครับ เนื้อแน่นแน่นอนเลยครับ แดงกว่านี้ กันใต้ท้องแดงกว่านี้ครับ ครับ แต่ใต้ท้องแดงกว่านี้ เนื้อแน่นแน่นอนเลยครับ พีเนื้อเป็นก้อนเหมือนกล้ามเลยครับ แน่นเปรี๊ยะเลยครับ ถ้าวันนี้ นี่คือตัวผู้ครับนี่ ปิ้งมันจะเล็กกว่านั้นครับ เห็นไหม นี่ครับ ด้านล่างที่ท้องมันจะเป็นขีดเล็กขีดสั้น ถ้าว่าปูเมีย นี่ก็ตัวเมียกันครับ นี่ครับ นี่ตัวเมีย เห็นไหม ปิ้งแต่ผมจิ้มเบ็ดลงบนนี่จะเป็นอันใหญ่ครับ จะเต็มเลย จะเต็มใต้ท้องเลย นี่คือปูเมียปูไข่แน่นอนครับ นี่ก็ปูเมียครับ นี่ก็ปูเมีย ปูไข่ไปครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆ นี่ครับ นี่ตัวนี้ไข่แน่นอนเลยครับ การันตีได้เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ไข่แดงเลย นี่ครับ การันตีได้เลยตัวนี้ ไข่แดงเปิดเลย ไข่มันก็ไข่แดงไข่ไก่เลยครับ ข้างใน นี่ตัวนี้ แต่ว่าปิ้งท้องนูนวันนี้ครับ ท้องนูนปิ้งเต็มวันนี้คือไข่แน่นอน นี่ก็ปูเมียครับ นี่ก็ไข่ครับ พีมากครับ ปูเลย ปูน้ำนี่ครับ ที่เขาไปตกมาได้ครับนี่ สุดๆ เลยครับ พีแบบปูรอบนี้ ตัวนี้ตัวขนาดตัวผู้ครับนะ ตัวผู้ก็พีมากครับ นี่ครับ สอนวิธีการแลปูดำครับ ว่าตัวไหนพีไม่พี ตัวไหนเนื้อแน่นไหม นี่ตัวนี้เนื้อแน่นล้านเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ นี่ปูผู้ครับตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เฮ้ย มาช่วยเลือกเลยหรอก มา ช่วยเลือก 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 ช่วยเลือกปูก่อนมา มึงมีควาอยู่ตั้งแต่หัวเช้าครับ ควาปู